คือหลวงปู่ได้เคยชี้แนะเรื่องของการดูจิตไป เรื่องของการจิตรู้ตั้งใจรู้กำหนดรู้ก็กลับบ้านนะฮะแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับเรื่องของสามอารมณ์ ท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้มีสติรู้ลมรู้การกระทบของกายรู้จิต จิตที่เป็นธรรมชาติไม่ต้องกำหนดอะไร แล้วก็มีปิติสุขมีปัญญาเกิดขึ้น อยู่กับอารมณ์แบบนี้สามวันนะฮะแล้วก็มีความสุขมากทำให้ได้ปัญญาเกิดขึ้น หลับตาก็เห็นอารมณ์ เห็นลมรู้กาย แล้วก็รู้ว่าอารมณ์นี้มันใกล้เคียงกับฌานสี่มากนะครับ ก็เลยปุจฉามานะครับ บอกว่า คำว่ารูปกับนามนะฮะหลังจากที่ได้มีความสุขกับการอยู่ในอารมณ์ก็เกิดขึ้น พอเข้าสู่อารมณ์ได้รูปกับนามองค์ธรรมก็เปลี่ยน ปิติสุขมันก็หายเหลืออยู่แต่อารมณ์ ก็เลยอยากจะทราบว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ต่อเนื่องหรือไม่อย่างไร แล้วก็เป็นอารมณ์ที่ถูกทางแล้วหรือยังครับ
เลอะเทอะ คนอื่นก็อาจจะชอบแต่ครูคนนี้บอกเลอะเทอะ เลยถ้อย ถมถุย
เพราะอะไรครับ
ถ้ารู้มันต้องรู้ทุกขณะจิต นั่นคือตัวรู้ที่สูงสุด รู้ทุกขณะจิตคือรู้ว่าเวลานี้เรากำลังเปลี่ยนจากสุขมาเป็นทุกข์รู้ว่าเวลานี้เรากำลังเปลี่ยนอิริยาบถจากตรงนี้มาตรงนี้รู้ว่าเรากำลังยกมือลดมือมันต้องรู้ให้ได้ทุกขณะจิตจึงเรียกว่าเป็นผู้รู้แต่ถ้ารู้เพียงแค่อารมณ์ แสดงว่าไอ้ที่ผ่านมาไม่รับรู้ก่อนจะถึงอารมณ์ อย่างนี้หลอยถ้อยถมถุย ยังใช้ไม่ได้